เอามาม่าค่ะ หนูจะเอาไอติม ได้ได้ได้ พี่กินอาหารเซเว่นแล้วกันนะ ค่ะ โอ้ย กินดีกว่า อืม มากินเร็ว ค่ะ โอ้ยบ้านจะสั่นแล้วรีบกิน เดี๋ยวไปหาที่อยู่ใหม่แล้วกัน ค่ะ โอ้ยฝนจะตกอะไรตอนนี้เนี่ย ดูสิ กินข้าวก่อนกินข้าว เฮ้ย กินน้ำ กินไอติมดีกว่า หวานเย็นชื่นใจ อืม อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย เฮ้ย เสร็จละ โอ้ยสองทุ่มแล้วเหรอเนี่ย เร็วชะมัดเลย ค่ะ น้องนอนเถอะ ฝนยังไม่หยุดตกเลยเนี่ย เฮ้ย นอนกันเถอะน้อง เฮ้ย นอนหน่อยดีกว่า วันนี้ไม่ได้นอนกลางวันเลยอ่ะ เฮ้ย อืมนอนดีกว่า ตืดตืด พี่เสียงโทรศัพท์ โอเค โอเค ไหนพี่ไปดูหน่อย ดีนะพี่เอาโทรศัพท์มาเนี่ย แม่ครับ จ้าลูก เออ แม่มีเรื่องจะบอกลูกนะ ครับ ว่ามาครับ อืม หนูอยู่ไหนแน่ ผมก็อยู่บ้านไงครับ แม่ไม่เห็นตัวหนูเลยนะ ผมอยู่บ้านไม้ครับ ไปอยู่บ้านที่ไหนอีกล่ะ นี่ไม่ใช่บ้านของเราหรอกครับ ใช่แล้วจ้ะลูก ไม่ใช่บ้านของเรารีบกลับมาเร็ว อ้าว จริงเหรอครับ โอ้ย เคครับ เคครับ เดี๋ยวผมจะรีบกลับไปเลยครับ โอเคจ้ารีบมานะจ๊ะ เดี๋ยวแม่จะทำกับข้าวให้เนี่ย หิวไหมเนี่ย โอเคครับ โอ้ รีบไปก่อนที่เจ้าของบ้านจะมาแล้วกัน เฮ้ย ไปดีกว่า พี่ไม่เอาร่มไหนเหรอ ไม่ต้องเอาหรอก เฮ้ย รีบกลับบ้านดีกว่า หิวข้าว หนูด้วย รีบไปหาแม่ดีกว่า โอเคปะ มาแล้วเหรอจ๊ะ ใช่ครับแม่ ผมคิดถึงแม่นะ <laughs> มาเร็วมาเร็ว มากินข้าวแม่ทำกับข้าวไว้ให้แล้ว มามา เข้ามาในบ้านนะจ๊ะ ไปน้อง ขอบคุณครับแม่ที่โทรมาตามนะเนี่ย ถ้าแม่ไม่โทรนะเนี่ย ผมไม่รู้เลยนะ ดีแล้วจ้ะ ไปไปกินข้าวนะจ๊ะ ครับ โอ้แม่ทำกับข้าวน่ากินจังเลย จะพี่จะกินโต๊ะไหนอ่ะ มันก็เหมือนกันนั่นแหละ แต่ของแม่ไม่เหมือนของเราเลยอ่ะ น่ากินอ่ะ โห เป็นไข่ดาวสองลูกด้วย อืม แม่นั่ง หนูขอนั่งฝั่งแม่นะ โอเค โอเค หยุดก่อนนะ เดี๋ยวพี่ขอนั่งก่อน หนูขอนั่งด้วย หิวแย่เลยถ้าแม่ไม่ตามมาเนี่ย ไม่โทรตามมา โอ้โห ไม่ได้กินข้าวแน่ๆ หนูกินแล้วนะ โอ้โห จะรีบไปไหนอ่ะ ก็หนูหิวอ่ะ ก็กินแล้วเหมือนกัน พี่เก็บโทรศัพท์ก่อนก็ได้นะ ไม่เป็นไรหรอก ไปกินข้าว อืม อร่อยนะเนี่ย เฮ้ย เป็นไงบ้างคะเพื่อนๆ สนุกกันไหมเอ่ย ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายนะ จุ๊บมั่ว เพิ่งรู้นะเนี่ย โอ้ย ไม่เมียก็ไม่ปลุกเลย ฉันจะไปสอนเด็กๆอีกแล้ว อุ้ย ก็ไม่ปลุกเลยนะ มันดูอะไรตั้งแต่เช้าเนี่ย ปลุกเดี๋ยวนี้เลย อะไรของเธอเนี่ยฮะ ฉันตื่นตั้งนานแล้ว ฉันเรียกเธอหลายรอบหลายหลายพันรอบแล้วเธอก็ไม่ตื่น พัดตื่นเองก็บ้างนะ เป็นโตแล้วเนี่ย โตแล้วเนี่ย โอ้ย ก็ได้ ทำไมเธอไม่ไปทำงานแทนฉันล่ะ เหนื่อยใจจริงๆ รถก็เอาไปซ่อมอยู่ ต้องเดินไปเหมือนคนจนๆนะ โอ้โห ดูรถแป๊บนึง เดี๋ยวรถชนได้เกือบชนเลย คุณระวังนะครับ ค่ะ ฉันระวังอยู่แล้ว โอ้วันนี้ลุ้นจังเลยว่าจะมีใครมาซัมเมอร์กี่คนกันนะ ขอให้แบบเกินสิบคนละกันนะ ห้องหนึ่งทับหนึ่ง โอ้ ห้องหนึ่งทับหนึ่ง เอ๊ะ เฮ้ย สองคน หวังว่าเขาจะไปเข้าห้องน้ำนะ เฮ้ย ไปถามนักเรียนดูดิ นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ สวัสดีครับคุณครู เออ ทำไมมีแค่สองคนอะวันนี้ อืม เขาไปเข้าห้องน้ำหรือเปล่า ไม่ใช่ครับครู ฮะ ทั้งห้องมีแค่สองคน ใช่ค่ะคุณครู โอ้โห my god ได้ได้ได้ วันนี้ คุณครูให้วาดรูปบ้านนะ วาดที่สวยๆที่สุดเท่าที่จะทำได้เลยนะ คุณครูให้เวลาเพียง ยี่สิบ นาทีในการวาด อ่ะ เริ่มวาดได้ บ้านเหรอ ได้เลยฮ่า บ้านใช่ไหม บ้านเหรอ โอเค ก็วาดให้มันสวยๆเลย อืมวาดให้มันสวย สวย สวยอ่ะโอ้ยสวยจังเลย ทำหน้าต่างอีกนิดนึงแล้วก็อีกบานเดียวว้าวสวยงาม ต่อไปก็ทำดาวตรงนี้แล้วก็ ทำหัวใจ ฉันต้องได้คะแนนเยอะสุดๆแน่ๆฮ่าฮ่าฮ่า สวยจังเลยสวยสุดๆไปเลยแล้วก็ทางเดิน ทึบทึบ ว้าวสวยมากเลย ฉันต้องได้ที่หนึ่งแน่ๆฮ่าฮ่า สวยจังเลย อ้าวเมื่อกี้ไปเปลี่ยนชุดทำไมอุตส่าห์ชุดสวยๆ ผมผมลืม อะไรเนี่ย วาดรูปแล้วฉันวาดเสร็จแล้ว โอเคโอเคส่งมาให้ครูดูก่อน ค่ะครู เออผมต้องวาดสวยกว่าเขา ฉันต้องวาดให้สวยกว่ามัน วาดบ้านแบบแบบ ชายโครงแบบสวยๆหน่อยโอ้สวยงามอันนี้จะระบายสีด้วยนะ นี่ระบายสีให้มันสวยๆเดี๋ยวเราจะชึบชึบชึบโอ้โหสวยมากเลยอ่ะโอ้โห สวยมากเลยอ่ะเฮ้ย มันสวยจริงๆนั่นเนี่ยฮะ บ้านสองชั้นด้วย ฉันถือแบนน่ะ เขียน บ้านแบน บ้านของแบน อันนี้ก็จะเป็นหน้าต่างนะ สวย สวยจังเลย วาดต้นไม้อีกโอ้โหน่า น่ารักจังเลย ว้าว สวย beautiful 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 สุดๆไปเลย เสร็จแล้ว เห็นไม่วาดแล้ววาดเสร็จแล้วกันใช่ไหม ใช่ครับคุณครู ใช่ค่ะคุณครู อ่ะ เอาให้ฉันดูหน่อยได้ไหม ได้ค่ะคุณครู โอเคโอเคของเธอมา โอ้อืมอ่ะ ไหนดูหน่อยแล้วกัน เออของเด็กหญิง โมเดลก็อืมเดี๋ยวเขียนคะแนนแป๊บหนึ่ง เอ้ยไม่เอาเดี๋ยวไปเอาของเด็กชายชินภัทรก่อนละกัน เฮ้อ เด็กชายชินภัทรโอ้โห นี่นี่เลย แน่ หนึ่งร้อย เต็ม หนึ่งร้อยโอ้สวยจริงๆนั่นเนี่ย ฮะ ต่อไป นางโมเดลเฮ้ย เอ็ม นี่ให้แบบเยอะๆหน่อยแล้วกันนะ เออ ให้เยอะๆเลยจะบอกให้ แป๊บหนึ่ง นางโมเดลมันต้องได้เยอะๆนี่ยี่สิบเต็มหนึ่งร้อยเยอะสุดๆไปเลยนั่นเนี่ย เฮ้อ อ่ะมาดูผลสอบของตัวเองนะ ค่ะคุณครู ครับคุณครู โอเค อ่าของเธอได้หนึ่งร้อยเต็มหนึ่งร้อยยูฮู ทำมันสำเร็จแล้ว เก่งมาก ตบมือให้เลย มา หนูได้เอ๊ะตั้งเยอะๆหน่อย ยี่เฮ้ยยี่ยี่อะไร ยี่สิบ ฮะ ยี่สิบ เต็ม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  หนึ่งร้อย หนูก็ต้องมีหนูมีหัวใจหนูมีดาวสวยกว่าเขาตั้งเยอะทำไมหนูได้แค่ยี่สิบเต็มหนึ่งร้อยเขาได้ตั้งหนึ่งร้อยเต็มหนึ่งร้อยกรุณาอ่านโจทย์ อ๋อ ให้วาดบ้านสองชั้นแอะขอโทษค่ะ เฮ้ยไม่เข้าใจเลยเด็กพวกนี้ไม่อ่านโจทย์ ขอโทษค่ะ เราไม่ยอมกันเขียนชื่อกันสองคนเลยเฮ้ย ฉันนี่ละเบื่อเบื่อจริงๆอ่ะต่อไปคาบพักพักไปเลยโอ้ยปวดหัวกับ เฮ้อกับนักเรียนชั้นป หนึ่งทับหนึ่งเหลือเกินมาสอนป หนึ่งทับสองต่อ อ้าวพักเที่ยงกันแล้วนี่หว่าโอ้ยลืมไปลืมสอน เดี๋ยวค่อยตอนมาตอนที่พักเที่ยงก็ได้ คุณครูใจร้ายฉันไปบอกแม่ดีกว่าเฮ้ยไปไหน ไปกินข้าวค่ะ หิวข้าว หิวข้าวจังเลย ไปบอกแม่ดีกว่าว่าเราได้หนึ่งร้อยเต็มหนึ่ง จะแก้เกรดยังไงดีอะ เอ็มคิดดูหน่อยถ้าเราได้แบบ ยี่สิบเต็มหนึ่งร้อยแม่ต้องด่าเราแน่ๆเลยอะ ทำยังไงดีอะ เออเราก็สงสัยอยู่นะ ว่า เออทำไม คุณครูบอกว่า ศิลปะไม่มีถูกไม่มีผิด แล้วนี่อะไรเนี่ย ถ้างั้นเราต้องแก้เกรด แก้เกรด เอิม อ๋อ ฉันมียางลบลบปากกา วู้ฮู้ตั้งสองร้อยบาทแพงมากๆเลย นี่ ฉันจะลบให้ดูนะ วู้ลบได้อย่างดีเลย ลบไปให้หมด เราก็เขียน เขียนเป็น หนึ่งร้อยโอเค หนึ่งร้อยเต็มไปเลย ดีจังเลย เขียนชื่อดีกว่า เสร็จแล้ว อืมโอเค แม่ไม่รู้หรอก อ่าไปกินข้าวดีกว่า เอ๊ะใกล้หมดเวลาพักแล้วนี่เฮ้ยยังไม่ได้กินข้าวเลย เธอกินข้าวเสร็จยัง ฉันกินเสร็จแล้วน่ะ โอเค ฉันแม่ฉันเอา ข้าวมาให้กินน่ะ เป็นข้าวไข่ดาว หรืออะไรก็ไม่รู้นี่แหละ นั่งก่อนดีกว่า คุณครูยังไม่มาใช่ไหม ใช่แล้วรีบกินนะ เดี๋ยวคุณครูมา แล้วเช็ดโต๊ะด้วย เดี๋ยวครูเห็นว่ากินอะไร โอเค โอเค นี่เหมือนข้าวเช้าเลย มีไข่ดาวแล้วก็แฮม แล้วก็ขนมปัง แล้วน้ำซุปของโปรด น้ำซุปผักชี ของโปรดเลย รีบกิน เฮ้ย แต่ฉันน่ะของใหญ่กว่าเธออีก อะไรอ่ะ เดี๋ยวก็รู้เนี่ย ไหน ไก่ทอดยายแบน วู้ น่ากินน่ะ กินให้หมดด้วยนะ เออ ไก่ทอดยายแบนนี่ก็อร่อยเหมือนกันนะ จะซื้อให้บ่อยๆเลย ถูกก็ถูก อืม อร่อยนะเนี่ย เหมือนลูกชิ้นล่ะ ก็มันคือลูกชิ้นที่มันปั้นเป็นลูก ไก่เนี่ยนะ น่ากินนะ กินไหมล่ะ เหมือนเค้กเลยอะ ไม่ใช่เค้ก มันคือลูกชิ้นที่แบบปั้นโดยเป็นรูปไก่อะนะ โห เหมือนเดะเลย เออ จริง ใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายนะ จุ๊บมั่ว ใช่วันนี้นอนสบายเลย วันนี้วันอะไรอ่ะ เฮ้ย วันจันทร์ นึกว่าวันอาทิตย์นะ ฉันมาสายใช่ไหม ดูนาฬิกาก่อนแล้วกันนะ เฮ้ยนาฬิกาฉันยังไม่มีนี่นะ ไปบอกแมวก็ได้ ถามแมวก็ได้ นี่เหมียว อะไรแล้วนุช เออ ตอนนี้กี่โมงอ่ะ ยักษ์อยู่แป๊บนะนุช โอเค อ๋อสิบโมง ฮะสิบโมงโอ้ยฉันยังไม่ได้อาบน้ำแต่ง ผ้า อะไรเลยเนี่ยโอ้ย ฉันต้องแบบ ใส่ชุดก่อน ไม่ต้องใช้มาละ อืม วันนี้คุณครูให้ใส่ชุดอะไรก็ได้ใช่ไหม ได้ ฉันจะใส่ชุดให้จัดเต็มเลย ชุดนี้สวย อันนี้ก็ชุดนี้สวยกว่า อันนี้ชุดนี้แล้วกันนะ เอ้ยไม่เอาอ่ะ ชุด ชุดนี้แล้วกัน <laughs> ถ้างั้นไปดีกว่า เอ๊ะ หิวข้าวนี่ ไปกินข้าวดีกว่า เฮ้อ เฮ้ย วันนี้ต้องไปฉีดวัคซีนนี่นะ กินข้าว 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 ว่าอิ่มแล้ว อิ่มแล้ว ไป กินแซนด์วิชเดียวก็อิ่มละ ไปโรงเรียนเลยดิกัน เอ๊ะ โรงเรียนปิดเหรอ อ๋อ เขานัดไปที่ ฉีดวัคซีนที่ โรงพยาบาลเด็ก ข้างนอก เอ้ย นั่นเหรอ เราคนเดียวเลยเหลือเราคนเดียวเลยเนี่ยนะ โอ้ย คุณพยาบาล ไม่เตือนกันเลย ไม่โทรเตือนกันเลยนะ โอ้เพื่อนก็โห เหลือเราก็เดี๋ยวโอ้ยฉีดคนแรกเลยเหรอ เฮ้ยทำไมเรามาสายทำไมไม่เราคนอื่นฉีดก่อนนะเนี่ย เอ้ยนายสลับที่นั่งกันได้ไหม ไม่ ฉันจะฉีดตรงนี้ โอ้ย <laughs> ก็ได้ ไม่อะไม่เอา ไม่น่าแต่งชุดแบบนี้ <laughs> นี่เขาให้เป็นธีมชุดยูนิฟอร์ม เฮ้ยโง่หรือไงเนี่ย ไอ้ยทำไมต้องว่ากันด้วยนะ แกนั่นแหละงู เฮ้ยฉีดก่อนเลย ไม่เอาจ้ะเด็กๆอย่าทะเลาะกันนะจ๊ะ โอเคมาเริ่มฉีดแล้วนะ กลัวกันล่ะ ครับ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  เจ็บนะจ๊ะ โอเคครับ ฉีด เสร็จแล้วจ้าโอ้ผมไม่รู้สึกเจ็บเลย นี่กลับบ้านได้นะจ๊ะ ครับ ผมไปแล้วนะครับจ้าเดินทางปลอดภัยนะจ๊ะ ไม่เจ็บเลย คนต่อไปจ้ามา เอ้ยใกล้เราแล้ว อะไรจ๊ะปากค่ะ โอเค ขอเก็บอนุญาตเก็บเก้าอี้นี้นะจ๊ะ ปาจ้า จะเจ็บไหมคะหมอนี่พยาบาลจ้ะอ่ะค่ะค่ะ <laughs> โอเค ไม่เจ็บหรอกจ้ะ ไม่เจ็บจริงๆเหรอ ใช่จ้ะ สองนาทีผ่านไปจุย เร็วอ่ะไม่เอาได้ไหม นะไม่เอาไม่เอาไม่เอาได้ไหมอ่ะ ไม่ได้จ้ะ อ่ะแล้วใส่ถุงมืออะไรนี่เนี่ย ก็หนูกลัว โอ้เมื่อวันนี้เราได้แสดงเรื่องนี้ด้วยถ้างั้นฉันแอบตรงนี้แล้วกันนะ แอบแอบฉากเรื่องนี้ตรงฉากเรื่องนี้แล้วกันนะ เออแอบตรงฉากเรื่องนี้แล้วกัน โอ้โหฉากนี้ก็ใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย โอ้ยเมื่อกี้ฉันเกือบตกลงไปฉันแอบทายไม่ถูก ฉันก็ต้องไปหนีอีฉันต้องไปแบบ แอบก่อน พยาบาลมองไม่เห็นแน่นอนถึง พยาบาลจะเป็นนักตาดีก็เหอะ แต่มันก็ แต่เขาคงไม่เห็นแล้วหรอกเพราะว่า เราแอบเนียนมาก นี่ฉันจะลงไปเลยโอ้ บุ๋ม โห ฉันไม่คิดว่าฉันจะลงมาได้นะเนี่ย แอบในนี้ไม่มีใครเห็นหรอก ใครสามารถเปิดตาในดามได้บ้างอ้าวเด็กคนนี้ไปไหนเนี่ย เมื่อกี้ฉันเป็นคนสร้างฉากนี้เองแหละ ไปดูดีกว่าว่าเด็กคนนั้นเขาอยู่ไหน เออคือเออ อืมดูดีกว่า อยู่ในน้ำหรือเปล่าไม่น่าอยู่ได้นะ เฮ้อ โอ้โหทายผิดได้ไง ทายถูกแซ่ ฉันเป็นคนสร้างแบบเอง เอ๊ะ ไม่อยู่เหรอเนี่ย ตกลงไปไหนเนี่ย เอ๊ะ นั่นไง หนูมาฉีดวัคซีนอ้าย พี่มาได้ไง เห็นนะจ๊ะ เห็นทุกอย่างเลยจ้ะ อยากคิดจะหนีพี่งั้นเหรอ ไม่มีทาง ฉีดแล้วนะ <laughs> อย่าเพิ่งร้องยังไม่ฉีด อ่ะ ถอดถุงมือ ไม่เอา ถอด ไม่ ใจร้าย ถอด ไม่ ถอด ก็ได้ อยากจะคอกใจหนูนะ เจ็บมาก อ้าว มาสวัสดีกันก่อน จะพยานใจร้าย ไม่คุยด้วยแล้ว